สายลุยเขาไม่คุยให้เสียเวลา วันนี้ Motofiix พามาล้วง สอง ไอเทมลับที่สายออฟโรดตัวจริงไม่เคยบอก และในแบบสุดเท่ของเราในวันนี้นะครับ ได้แก่ Honda CRF สามร้อย แอล เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกกันก่อนเลย ชุดประกับคันเร่ง Domino เค อาร์ อาร์ ศูนย์สาม ประกับคันเร่งที่ตรงสายออฟโรดตัวจริง เพราะทดรอบได้มากที่สุด ออกตัวไวสุด บิดเพียง สองจุดหก องศาในคันเร่งก็เปิดไปแล้วที่ สี่สิบห้า มิลลิเมตรใครที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพการออกตัวให้ดีมากขึ้น อยากได้อัตราเร่ง หรือการตอบสนองที่ไวขึ้นต้องจัดครับผมตัวนี้ และไม่ได้ใส่ได้แค่สายออฟโรดนะครับผมเพราะสามารถใส่ได้กับรถทุกรุ่นที่มีสายคันเร่ง สอง สาย โดยไม่ต้องใส่ข้องอเพิ่ม และภายในเซ็ตนะครับจะประกอบไปด้วยสายคันเร่งกับสวิตช์สตาร์ทสต็อปทั้งหมดนี้อยู่ในราคา ห้าพันเก้าร้อยหกสิบ บาท สามารถผ่อนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสูงสุดถึง สาม เดือน ชิ้นต่อมายางลูกค้าก็เลือกเป็นตัว ไอ อาร์ ซี วี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ หลายคนเนี่ยอาจจะเพิ่งทราบนะครับว่า ไอ อาร์ ซี เนี่ยผลิตยางออฟโรดด้วย แต่เขาก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับ คุณภาพสูงในราคาที่ต่ำ จะดินแข็งดินทรายหินกรวด ดินโคลนไปได้หมดไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยครับ พร้อมกับการพัฒนาความสูงและความหนา แถมยังเสริมความแข็งแรงของตัวยางนะครับทำให้ยางคู่นี้เพิ่มแรงตะกุยได้ดีมากกว่าเดิม ออกตัวได้เต็มคันเร่งไม่มีอาการฟรีทิ้งอย่างแน่นอน และคู่นี้นะครับอยู่ในราคาเพียง สามพันหนึ่งร้อยสิบ บาท สามารถผ่อนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสูงสุดถึง สาม เดือนเช่นกัน จะมียางออฟโรดคู่ไหนที่วัดคุณภาพกับราคาแล้วคุ้มขนาดนี้ และสำหรับใครที่สนใจเข้าใช้บริการนะครับ ตอนนี้ Motofiix มีให้บริการทั้งหมด สาม สาขา ไม่ว่าจะเป็นถนนจันทร์ เอกชัย สามสิบสี่ และซอยสุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด หรือท่านใดที่ไม่สะดวกมาหน้าร้านนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ได้ทุกแพลตฟอร์มนะจ๊ะ